สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกพามาชมหมอกยามเย็นก็ไม่เย็นนะ ตะวันยังไม่ลาลับฟ้านะคะ แต่ว่าสายหมอก ที่อยู่ทิวแถวของภูเขาแล้วก็สวนยาง อยู่บนยอดยางนะคะ สวยมากเลย มีท้องฟ้า มีปุยเมฆ และมีก็มีสายหมอก ท้องฟ้า ปุยเมฆ สายหมอก สามอย่างครบเลยนะคะ เสียงรถวิ่งผ่านไปมา แต่ป้าเปียกถ่ายท้องฟ้า ไม่ได้ถ่ายท้องถนน นี่แหละนะคะ ทิวทัศน์ แห่งบ้านกกอกนะคะ สวย มีท้องฟ้า มีปุยเมฆ มีสายหมอก ให้ดูนะคะ นานๆมาที คนที่นี่เพื่อนก็คงจะได้ซึมซับ ความงาม แล้วก็สิ่งดีๆเหล่านี้จากธรรมชาตินะคะ แต่สำหรับคนที่บ้านไม่มีภูเขาเหมือนป้าเปียกเนี่ยก็ เห็นแล้วก็สวยมากนะคะ นานๆทีได้เห็น ไม่ค่อยได้ไปที่ภูเขานะคะ ก็ขอเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ แล้วก็แบ่งปันให้ ทุกท่านที่มาชมคลิปนี้ได้ชมด้วยนะคะ อันนี้เป็นยามเย็นนะคะ ยามใกล้ค่ำแต่มันก็ยังไม่ค่ำนะคะ ยังมีแสงแดดอยู่ ยังเห็นเยอะขนาดนี้ แต่ถ้าค่ำลงมากกว่านี้คงจะสวยกว่านี้นะคะ และตอนเช้าด้วยนะคะ ตอนเช้า เช้าเช้าก็คงจะสวยงาม ก็แบ่งปันนะคะ แบ่งปัน ภาพสวยๆของธรรมชาติ ที่สวยงามไว้นะคะ คลิปนี้สั้นๆค่ะ เดี๋ยวถ้าค่ำลงกว่านี้ ถ้าป้าเปียกเห็น วิวที่สวยงาม เห็นหมอก เห็นอะไรเยอะกว่านี้ก็จะถ่ายรูปมาฝากอีกนะคะ ตาเอ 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 ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะ น้องมะขาม ทำอะไรกันคะ น้องหนุน ขนุน มะขาม เอ้ย นำความน่ารักมาฝากอีกแล้ว นี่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  อันนี้นี่ นำความน่ารักมาฝากอีกแล้ว รักกันรัก โอ้โห เอาหนุนไปไหนแล้วลูก น้องหนุนหนุน หนุนมาฟังเพลงเอาตื่นตกใจ อหนุนตกใจ เสียงดนตรีเสียงดนตรี เสียงดนตรี ตกใจใหญ่เลย หนุนหันมาทางนี้เร็วมาฟังมาฟังเสียงพิณ คุณตา มาฟังเสียงพิณคุณตา ฟังเสียงพิณคุณตา คุณตาเล่นพิณ คุณตาเล่นพิณเพราะจังเลย หืม หืม น่ารักจังเลยเห็นไหมคะ นี่แหละน้องหมาทำไม ป้าเปียกชอบเล่นกับน้องหมาเพราะว่าเขา ทำให้เรามีรอยยิ้มได้จริงๆนะคะ ดูความน่ารักดูความน่ารัก เฮ้ยยังไม่เคยได้สนิทสนมกันสักหน่อยแต่เหมือนกับรู้จักกันมาเป็นปีเลยนะเนี่ย อ่า เหมือนกับรู้จักกันมาเป็นปีเลย แต่เนี่ย ลูกกง ลูกกรงไม่ได้กันไม่ได้ขวางกั้นความรักของเราใช่ไหม มะขาม ลูกกรงไม่ได้ขวางกั้นความรักของเราเนาะ หนุนหนุนหนุน น้องหนุน ลูกกรงก็ไม่ได้ขวางกั้น ความรักของเราใช่ไหมหนุนหนุน ฮะ ใช่ไหมคะ ลูกกรง ไม่ได้ขวางกั้น ความรักของเราได้ใช่ไหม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  นี่ น่ารักจุงเบย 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 อืม เก็บเอามะขามแล้วก็ขนุนกลับบ้านด้วย นะ เก็บเอามะขามกับขนุน กลับบ้าน ไปวิ่งเล่นที่สวนชมจันทร์ไหม เอาไหม ไปวิ่งเล่นที่สวนชมจันทร์ไหม ไปเล่นกับเอื้อยไหมทองไหม จะไปเป็นเอื้อยเป็นน้อง เอื้อยไหมทองเป็นเอื้อยยี่หรอก ไปเล่นกับเอื้อยไหมทองนะนะ เล่นกับเอื้อยไหมทองนะ นี่ นำความน่ารักมาฝาก นี่แหละ ป้าเปียกเห็นน้องหมาไม่ได้ อยากอุ้มอยากหยอกนะคะเพราะว่าความรักของเขา ก็มาถึงเราความรักของเราก็ไปถึงเขาด้วยนะคะต่างคนต่างเติมเต็มให้กันเนาะ โอเคนะคะ
ครับฟังดนตรีจาก ช่องกระท่อมชมจันทร์
ถามแม่ลุงหอม
ไปนะ
เจ้าของมาจากไหนบ้าง โอ้ลุงพลมา
คนนะครับ
มาฟังเสียงพิณ
มาฟังเสียงพิณ มาฟังลำ
ผมนึกว่าเมื่อไหร่จะบ่เห็นครับ
นี่ แล้วก็บทนี้บอก แล้วก็